รู้ไหมครับว่า บางปูเคยเริ่มต้นเป็นสถานที่เล็กๆ แต่เต็มไปด้วยความยิ่งใหญ่ในประวัติศาสตร์ ตั้งแต่ปีพศ สองพันสี่ร้อยแปดสิบ ซึ่งครั้งนั้นจอมพลแปลกพิบูลสงคราม ก่อตั้งขึ้นเพื่อเป็นสถานพักฟื้นให้ทหารผู้กล้าหาญที่บาดเจ็บจากการสงครามริมชายแดนอันห่างไกล จนถึงปีพศ สองพันห้า สถานที่นี้กลับกลายเป็นแหล่งตากอากาศที่อบอุ่นใจของทั้งทหารและประชาชน เมื่อสถานการณ์สงบ บางปูได้ทำหน้าที่ดูแลธรรมชาติอย่างเอาใจใส่ บนพื้นที่กว่า หกร้อย ไร่ของป่าชายเลนอันงดงาม เมื่อเดินทางมาที่นี่ คุณจะได้สัมผัสพืชพันธุ์อย่างต้นโกงกาง และสัตว์น้ำหน้าดินนานาชนิด ที่พิเศษที่สุดคือ นกนางนวลหลายหลายพันที่บินมาเล่นลม มอบความสุขให้กับนักดูนกทั่วโลกทุกปี นอกจากธรรมชาติที่งดงาม บางปูยังเป็นแหล่งเรียนรู้ที่มี ดับเบิลยู ดับเบิลยู เอฟ ประเทศไทย และกองทัพบก ร่วมกันอนุรักษ์พื้นที่ คุณจึงสามารถเรียนรู้วิถีชีวิตที่รักษาระบบนิเวศแบบยั่งยืน บางปูคือสุดยอดการผสมผสานระหว่างความงดงามของธรรมชาติ และประวัติศาสตร์ที่น่าหลงใหลอย่างไทยๆ เรื่องน่ารู้ของไทยมีอีกเพียบ กดติดตามไว้ดูได้เลยครับ